ตำรวจสอบสวนกลาง CIB รวบอดีตเจ้าหน้าที่เทศบาลเรียกรับเงินบรรจุแต่งตั้ง หลบหนีคดีนาน 16 ปี ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือ บก.ปทส.ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทเจรภพ ภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังฆะรองผู้บัญชาการพลตำรวจตรีวัชรินทร์ ภูลสิทธิ์ผู้บังคับการพันตำรวจเอกอริยพลสินสอนพันตำรวจเอกอรุณวชิรศรีสุกัญญารองผู้บังคับการพันตำรวจเอกวิสิทธิ์พรบม่วงผู้กำกับ1กองบังคับการพันตำรวจโทกสิเดชเจริญลาภพันตำรวจโทเอกพลปัญจมานนท์รองผู้บังคับการ1กองบังคับการเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำโดยพันตำรวจโทธานุพันธ์สุรศักดิ์สารวัตรกองกำกับการ1กองบังคับการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการกองกำกับการ1กองบังคับการร่วมกับนายธนิตสุวรรณกาศหัวหน้ากลุ่มสืบสวนและปฏิบัติการข่าว3สำนักสืบสวนและกิจการพิเศษสำนักงานปปช.พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักสืบสวนและกิจการพิเศษร่วมกันจับกุมตัวนายเดชพัชระ อายุ 46 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสระบุรีที่ 164/2564 ลงวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายหน้าที่และฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 มาตรา 157 สถานที่จับกุมคือบริเวณที่พักย่านคลอง2ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี โดยมีพฤติการเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2550 นายเดชพัชระเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งบุคลากร 4 หัวหน้างานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทับวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีได้เรียกรับเงินจำนวน 200,000 บาทจากผู้อื่นเพื่อบรรจุแต่งตั้งและโอนย้ายเป็นพนักงานเทศบาลตำบลทับวาง ต่อมาสำนักงานปปช.ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับและจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต่อมาเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.พบว่าหลังจากก่อเหตุแล้วผู้ต้องหาได้หลบหนีมาพักอยู่ที่บริเวณบ้านพักย่านคลองสองตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีจนกระทั่งสามารถติดตามจับกุมตัวนายเดชพัชระผู้ต้องหา นำตัวส่งสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคหนึ่งเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน